สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน ช่องอังอังจัง ชาแนล จ้ะจาก YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อังจัง ชาแนล จ้า อันนี้ทอดปลาแบบอีสานแบบตามจังหวัดน่ะ อีสานบ้านนอกเขาทอดกันน่ะ จะบ้านนอกหรือไม่นอกก็ทอดเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เพียงแต่ว่าอันนี้ใส่เตาถ่านแบบวิถีชีวิตอีสานบ้านๆเรา เตาถ่านมั่ง เตาฟืนมั่ง อันนี้จะกินปลาทอด อืมแล้วก็นี่ นี่ ผักหมผักขม อีสานบ้านเฮานะจ๊ะ ป่นปลา ป่นปลาทูนี่ <coughs> กินยังไงเนี่ยนี่ต้มปลาทูจะป่น ส่วนอันนี้ ผักกาดดองเพิ่งเฮ็ดมื้อวานนี้ ดองเอง จั่งแซ่บ อ่ะ กลับมาทอดปลาคือเก่า <coughs> อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้อังจัง ชาแนลนะจ้า ชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้า เลี้ยงลูกสองคน ตั้งแต่ ลูกยังน้อยอยู่อนุบาล จนตอนนี้เขาเป็นบ่าวแล้วจ้า ดิ้นรนสู้คนเดียว ชีวิตก็ลุ่มดอนๆแย่ สู้มาเพื่อลูกค่ะ ฝากขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ ทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า